สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะ อันนี้คือเป็นคลิปต่อเนื่องนะ เกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับ kroppen นะเพื่อนค่ะเกี่ยวกับส่วนต่างของร่างกายเนาะมาต่อเนื่องกันนะนั่นก็ออกมาจากในเว็บไซต์ Bildtema นะครับเพื่อนเพื่อนสามารถหาไปหาดูได้นะครับ Bilde นี่นะ Bildtema นะครับเพื่อนขาเนาะอันนี้สองอันนี้คือไปแล้วนะในคลิปที่แล้วนะในคลิปที่แล้วนะเอาเราจะได้เรียนรู้คำศัพท์ไปด้วยกันนะครับเพื่อนขาเนาะอันนี้คือเรามาต่อเกี่ยวกับ huvud นะเกี่ยวกับส่วนหัวแล้วกันนะส่วนหัวเนาะว่ามีอะไรบ้างนะเพื่อนขาเนาะ คำแรกคือ ansikte นะ ansikte คือใบหน้านะคะ ansikte คือใบหน้า Panna panna คือหน้าผาก Tinning tinning ก็คือขมับนะเพื่อนขา tinning คือขมับ Öga คือตานะตาข้างเดียว öga นะคะ Ögonbryn ögonbryn ก็คือคิ้ว Ögonfrans อันนี้อะไรขนตาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ögon นะ <laughs> ไม่แน่ใจคำนี้ขนตาหรือเปล่านะ Ögonfrans เนาะ Kind ก็คือแก้มนะ kind kind คือแก้ม Näsa จมูก Näsborre น่าจะโพรงจมูกหรือเปล่าหรือว่าคนจมูกไม่แน่ใจนะคำนี้ näsborre คือน่าจะโพรงจมูกเนาะ Öra คือหูหูหนึ่งข้าง öra mun ก็คือปากนะ mun ห่อ ห่อกะห่อกะคือคาง haka คือคาง อ่า fläckarna fläckarna คือน่าจะแบบว่ากระกระหรือเปล่านะกระนะไม่แน่ใจเหมือนกันคำนี้น่าเป็นกระเนาะ Hår ก็คือผมนะ hår คือผม Rynka ก็คือรอยเหี่ยวย่นตีนกานั่นเองเพื่อนๆค่ะ rynka ตีนกานะคะ นี่เป็นส่วนของ huvud เนาะ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกนิดดีกว่าของส่วนของ อ่าในปากนะใน mun นะคือปากเนาะ อันนี้คือ läppar คือไอ้ mun ก็คือปากนะ läppar คือริมฝีปากมันมีริมฝีปากบนริมฝีปากล่างไงแต่ว่าคือมันเป็นอ่า plural ก็เรียกว่า läppar คือริมฝีปาก Tunga คือลิ้น Tänder ก็คือฟันหลายๆซี่นะ tänder ฟันหลายซี่ถ้าฟันซี่เดียว tand tand นะ tand นะแปลว่าฟันซี่เดียว Framtand ก็คือฟันหน้า fram ก็แปลว่าข้างหน้า tand คือแปลว่าฟัน อันนี้คือ hörntand ก็คือข้างๆฟันข้างคือเขี้ยวแล้วกันนะถ้าเราน่าจะแปลว่าเขี้ยวนะ hörn แปลว่าคือหัวมุมหัวมุม hörn นะ hörntand Kindtand kindtand ก็คือฟัน เขาเรียกฟันกรามหรือเปล่าฟันกรามเนาะฟันกรามนะ kindtand kind ก็คือฟันที่อยู่ข้างข้างแก้มนะฟันกรามเนาะ Visdomtand visdomtand อันนี้ไม่รู้อะไรฟันฟันอยู่ในสุดฟันคุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ Visdomtand Tandkött ก็คือเหงือกเหงือกเหงือก tandkött Tandställning ก็คือดัดฟันเนาะ tandställning ดัดฟัน Gom หรือว่ากุมนี่เอาออกยังไง
Gom.
Gom gom ก็คือเพดานนะเพดานเพดานนะเพดานนะนั่นเองนะครับเพื่อนๆขา เอาเรามา อีกนิดได้ไหมหรือเปล่านะเรามาดูส่วนของ มือกันด้วยดีกว่านะ hand hand ก็คือมือเนาะก็มีอะไรบ้างเนาะมี handled เนาะ handled คือข้อมือเนาะข้อมือ led ก็แปลว่าข้อเนาะคือ hand ข้อมือ finger คือนิ้วเดียวนะ finger นะนิ้วเดียวนะ finger คือนิ้ว finger แปลว่านิ้ว Tumme คือหัวแม่มือ นิ้วหัวแม่มือ Pekfinger pekfinger คือนิ้วชี้ นิ้วที่ใช้ชี้คือนิ้วชี้ pek คือแปลว่าชี้นะ peka แปลว่าชี้เนาะ Long เฮ้ย långfinger นิ้วนิ้วที่ยาวที่สุดก็คือนิ้วกลาง Ring ring finger ก็คือนิ้วที่เอาเขาแต่งงานเนาะเขาเรียก ring ก็คือนิ้วนิ้วนางอืม แล้วก็ lillfinger ก็คือนิ้วนิ้วก้อยนะนิ้วที่เล็กที่สุด นิ้วก้อย แล้วก็ nagel ก็คือเล็บกับเพื่อนขานี่นะคะคลิปนี้คือเอามาเอาแค่นี้ไปก่อนนะเอาเอาศัพท์แบบว่าเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Hej då.